เปิดภาพมาก็อยู่บ้านย่าเซินพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องที่เขามาหับชม มื้อนี้ก็มาเล่นแวะเล่นน้ำยาเซิน
ยังหนัก
คือไปบ้านหลังสีเขียวแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่มีไผอยู่เลยห่มม่วงหรือว่าอิหยังก็บ่มีคน อยู่ในเฮือนเบิดก็เลยพากันมา ก็สิมาแวะเอา มาเล่นแล้วก็มาแวะเอาผักนำพี่น้อง
เอาพัก พักน้ำยาอีก ถุงใหญ่นี่ถุงหมดแดง
น้องก๊อตกับอัน
เออ เอาคุดเอาลูกหลาแม่ที่เสียมกู คืออยู่ที่บ่เฮยเสียมเอง มาหาไปดูทางนี้เสียม
ไหน
ทางนี้
ก็ยาเชิญอยู่สิตายเลย
ว่าอัน โอ้นี่นี่นี่แหละ ทางนี้ ตายแล้วนี่ฮะก็คืน
ก็เฮามาเบิ่ง
สบายดีพี่น้อง
เอ้ย
เออ
โอ้เลือดมันขากกะลิทั้งในนี่
อ่ะ
เออ
เริ่มเงียบๆเลย
นี่ ดูตัวนี่
เฮ้ยอึเรา
เป็นหมากค่ะประจับลูกหล่ะ
ฮะ
เป็นหมากประจับนี่นะมึงรู้แล้วมาปลูกนี่
เป็นหมากแต่มันบ่จับบ่ อืมบักอื้อหน่อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ กำลังเป็นหมากพี่น้องเด้นี่หมากอื้อ ส้มสวนยาเซินอันนี้ต้นสมพอดีพี่น้อง ต้นสมพอดีตัวน้ำมันอันแดงๆหั่นน่ะ ทางนี้ก็ยังบ่ทันได้ดำนาน่ะจ้ะแนมลงไปทงนาก็ได้พี่น้อง ยังบ่ทันได้มีไผดำยังปิดก้อนขี้ไถอยู่น้ำก็ พอหงแจ้ตกมาให้ก็ได้ มาบ้านยาเซิน โอ้เพิ่นก็ดูขนาดพี่น้องเอ้ยปลูกนั่นปลูกนี่ตลอดหญ้าก็ได้ ปลูกปลูกหอมบัว ต้นมะเขือเพิ่น สิกลยังให้อีกเลยเนาะพี่น้องเอ้ย มาแวะเอาผักหอมเปรย์เพราะว่าเราเมื่อปลูกมัน มันผัดตายซะ มันบ่ติดแหม ดอกไม้เพิ่น
ท่านเอ็มบอกไม่ให้กูไปหนังเลย ทูทูกูเมื่อยแห้งทู
ต้นโพสิงไค หอมเปรย์เพิ่นนี่ขยายออกเรื่อยๆเนาะ
จะเมื่อยแห้งเลยใบแม่ว่าเมื่อยแห้งเลยพี่ไอ้เอาเข่ามาเอาเข่ามา ว้า
ก็แหละประจำครับ
อืม
อะไรไม่ดาวหัวหัวละพาน
นี่นี่ป้าบี นี่ อาลีมาเหมือนกัน
เก็บเด็ดเอา
ระวังเขาจะเอาพวน ลกเอาแน่
อืม
นี่ทงยางใส่นี่ แต่เมื่อกินนั่น ไอ้นี่มา
สวนยาเชิญพี่น้อง
เขามาเอาน้ำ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 ระบาว ดูนี่พักเมื่อละผ้าได้เจนี่ก็คอยหวานไปเบิดผีเบิดนี่
ถ้าเมื่อกระติดอยู่หัวละพาหามันมันบ่แตกเด้
เออ
มันบ่เป็นพุ่มขึ้นอันนี้
มันเป็น
บ่เป็นแล้วมันพันเป็น เฮ้ยยอดมันแม่เน็บนี่นะนี่ตัวนี้ก็ตายเลยเห็นนะเด้อไปเบิ่งเด้อในกอกแม่เอายอดมันไปเน็บบัดสิจุกไปเบิ่ง หาก็ไปเน็บ ติดได้ได
มีต้นหลังลำไย
อืม
เออนี่งางามๆนี่ละเก็บเอานี่ กกม่วงกกอันนี้ก็เป็นหมูดูผู้ จนตายพักคอย
มันแดดแห้ง
โอ้ย
โอ้ยเบิ่งกายยายเชิญพี่น้องเอ้ยตายแห้งเบิด
โอ้ยตายไปแล้วกะคอยนั้น
ตายเบิดแต่ก้นให้บักลายอีกเลย
เมื่อกับเฮ็ดไป
โอ้ย
สามเหงา
บ่ติดบัดนี้ก็เป็นไปบ่ได้แล้ว
โอ้ย
<laughs>
ติดบ่ติดกับว่าเอาลูกหลานแม่ขยายออกนี่มันสิมาหมัดหัวอีกยังบ่
ยาแล้วก็ขยายออกไปเลยนี่พี่น้อง
หัวแถวหัวมีแต่ผักหอมเปย์
นี่
อืม
หอบสวน
ขยายออกแล้วนี่นะนี่พัด
ขยายออกเรื่อยๆ
ลูกหลานมาเอา เอาแม่เอาไห้บ่ให้มันอันนั้นเด้อเพื่อนแน่ผู้เด้อผู้ไปปลูกแม่ผู้เดียวนั่นบอกมันไม่ใกล้หน้า
ไปกินกับตำมะมุงมาม่าไปอันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
ใกล้หน้าแม่ไปอยู่เลยเลย บ่ได้ถอย
ต้นบักหุ่งแล้วก็มีสองต้น
ว่าจังไข่แม่ก็ได้
ดินเนี่ยนี่มันน้ำอยู่นะดาว
มากระทิน
โอ้ เอาบ่
เอ้า
อืม บ่มีบ่กุก กระทินนี่หาเบิ่งดู
ตาเราบ่ดีแล้วเนี่ย
บ่ดีแล้วเห็นแล้วดังเถื่อ
<laughs> แต่หูเราดีดีได้
อืม
ไอ้ต้นมะแข้งยังนะ
แล้วกำลังเถื่อเฮ้ย สู ไผมาอันนี้ก็บ่ได้ว่าไผได้นี่มาไปไกลๆอีแม่
นี่จะเป็นเพื่อน
เออ
ลูกเรา
กูสิเอาก็คือเธอโตอยากลาบเท่าเฮ้ย
กูสิเอาก็
เท่าจักอยู่ไส
เอาเฮ้ย
กูจักก็บ่เอาเท่า
ไผไผบ่ได้กินบ่
หมากกระชุกๆมันนี่กินได้อยู่เนี่ย
โอ้ยก็ได้นี่เอาไปกะ
กินกระป่นมา
มักขาวๆมันคมคักนะ
อืมนี่นะนี่มา
กินกระป่นบ่ได้
เป็นก็ได้
มามาสิตีไทยนี่โอ้ยเขาอัน บักห้ำจันบักห้ำหยังก่อบักห้ำอู้มันมาแต่ทหารมาเกาะมาโคมาใส่ลาบเท่า แม่ก็มาเก็บสวยว้ายพระเจ้าพระหอมพระเก็บขอบใจด้วยแม่เอ้ย
<laughs>
ขอบใจด้วยอีแม่อุ้ยจะแต่งค่ะเบิดห้อยว่ะ
กะเพราแล้วก็มีเนาะ
หน้าแม่อีผิด
ต้นกะเพรา
มันหักกันเข้าอันนั้นได้ลูกหล่าเข้าเข้าสูบหน้า
ทางนี้กระทงบ้านน้ำโมงนี่ก็ไม่บ่มีไผดำเลยพี่น้องเบิ่งก่อนที่ไทย
ยัง
มีน้อยเดียวเลยนะ
บ่มีไฟดำ
มีน้อยเดียวแต่บอลเขียวๆนะเนาะ
สี่หาโคกสี่หาไห่เขาเขาอี หน้าใหญ่
ยังบ่มีไผดำ
หน้าใหญ่เนี่ยสี่หาไห่ไห่ใหญ่มันเด้ มันก็บ่มีหน้า เอาเฮาจะเฮ้ยตะกี้
ตกคืนอุตส่าห์ดีใจแบบว่าตื่นมานะบ่มีโอ้
ป้าตัวเฮ้ยเองนั่น
กูเมื่ออยู่ว่าลมแห้งนะ
แม่น
ว้ายเต็งสิได้นอนเฮ้ยเต็งกับกระเพาะเต็งมาขืนตอนนั้นเกือบโอ้ยเองหนูอยากตายเด้
โอ้ยยายเชื่อนี่ก็เป็นกระเพาะอีกเนาะ
บ้านี้
โอ้ย โรคประจำตัวเพิ่นนะก็พอนะ
โรคประจำตัว
อืม
สบายดีพี่น้องมองก็เก็บมาแข่งให้ล้านโลกระเพาะขึ้นสิว่าสู่พัง
อืม
หัววันไผ่จนสิเบิดหัวหนึ่งโอ้ยมาขึ้นตอนผลแห้งทักว้ายหยาดได้พอกับไปนอนน้ำร้าน
ตีหนึ่งตีสองนะมันตอนฝนมานะ
เออ พอนะก็มามาอยู่น้ำร้านอีพ่อ
อืม
อยู่น้ำร้านน้องก็จะมาไถ่หัวไผ่ผู้เดียวอยู่อยู่แจเหนือเขาเข้านอนมึงโทรทัศน์เขารับเลยบริโจมเขาบาทนี่
อืม
อืม
เขาก็เลยอยู่แจเหนือผู้เดียวโอ้ยลูกมาขบข้านหมกข้านอยู่ใต้กระถางผู้บานกระเพาะกูจะมาขึ้นตอนนี้
โอ้กระเพาะขึ้นยามคืน
กระเพาะขึ้นพี่น้องเอ้ย อือใส่หัวหวานไผ่เจ้าสิเบิดหัวหนึ่งไข่จะไปโคมาไว้
อืม
อือไปเอาหน้าอะไรทวนผู้ใด
บ่ได้เอามากระทิน
อืมเอาลูกลูกเอาลูกไปกินนั่น
ตามมาม่าบ่วันนี้เด้อพี่น้องอยากกินมันอยู่
มาแขกคมมาแขกเมื่อไหร่
เฮาก็บ่ได้ไปตะลุงตลาดอีหยัง
อืม
ปลาทูปลาหยังกินได้อยู่บ่
เออได้อยู่
เออไปเถอะหนาก่อนสิซื้อมา
ได้อยู่พี่
นะซื้อมาฝากเราไป
ฝาก
โอ้ยเจ้าแม่นี่นี่แหละนี่น่ะนี่ชัก
บ่กล้องเอาอีกหน่อยดาวทางหัว
กองอร่อยกว่าลูกคุณน่ะมาแก่มันน่ะ
อืมกระถินพี่น้องกระถินน้อย
เถิงอยู่มาลูก เอาโลดเอาโลด ตะกี้แห่งเป็นหวีอยู่โอ้ยมาเอาเนี่ยไปกินน่ะที่ได้มันแก่ ไปเอาไปปลูกไปเลยได้ทาโก๊กที่โก๊กกับทางไหน
แม่นๆ อืม
เอาในมันไปเน็ตมาออกไปเด้
อืม
แล้วเบิ่งนี้ว่าบ่เสียนั่น เด็ดเอาหน้าอันเยอะมาตอนมันแตกนะตอนมันแดดนะไปเน็ตไว้จะมันตายปรากฏภาพตัวล่าง
โดย
ทางนี้ก็มาเน็ตไปอีก ว่าว่าจะเอาเบี้ยมันบัดมันคะแนนมันกี่ละ
โอ้ ยเบิ่ง
ได้แม่เน็ต
เพิ่นก็ปลูกดุเนาะเจ้านี่ก็
เอ
ปลูก
้ยก็เจ้าหน่อยก็มาเห็นหวยแล้วนี่
<laughs> ว่าประเทศเองเพิ่นน่ะนะพี่น้องเอ้ย
เห็ดแห้งเว้ยอันนี้เห็ดหัวบักม่วงอันนี้
เออ
นี่
เฮ็ดตามเพลงเราอะ
อันต้มบักคอยเขากินแล้วก็มาถอกไว้ เอามาถอกลงตลาดเนาะ
เออ
ดูพี่น้องเอ้ยนี่เห็ดไปนี่แน่นี่
<laughs>
วางเองน่ะ ไปปลูกเนี่ย
ปลูกไปแล้วก็เฒ่าแล้วเนาะพี่น้องคือสิว่าก็ได้
ดอกไม้ ดอกหกสิบแล้วเว้ย
เออหกสิบกว่าแหละ
อืมอืม
อันนี้สิเป็นก้าเราพี่น้องมึงดูบ่ได้งามจักดีเลย
ดอกไม้ก็แม่เสีย
กำลังฟื้นตอนแรกว่าตายแล้วก้ายาเซินขี่รถมายามใดมาแนมเบิ่งโอ้ยเราสิได้ดำนาอยู่บ่ปีนี้วะ สิได้ดำอยู่นี่มันก็ฟื้นขึ้นอีกจักหน่อยค่ะฝนตก
ป้าก็จะเอา คุยมาอีกมาแน่เนี่ยโอ้ยเจ้าอย่าพามึง
อืม
เจ้าอย่าพาเอามาใส่เจ้าเขาเอ้ยมึงจะพ้นมาต้องมาตายรถบาท
<laughs>
มันก็แดงกระยอยอยู่
โอ้ยจะเอาคุยมาอีกแล้ว
แม่น
แล้วคุยจักโสดนะโคตรพอดีคือบอกเอาไปปลูก
เอาอยู่บ่ไปใส่หยังก็คือ
ใช่ยังเจอถูกคนนี้
เอาแล้วแกงหอแกงเห็ดแกงปูต้มปูต้มปลา เจ้าหลอมันมาแค่เลย
เออ ใส่ใส่แทนผักติ้วก็ได้บ่เนี่ย
ใส่แท่นพักติ้วแล้วอันนี้ครับผมมีพักติ้วเราเอาตัวนี้แล้ว เอาโค้งพักใหญ่ที่สุด
เออมันก็ติดกระจกแน่นหนาดิ
ว่าเป็นนิดไปเฮ้ยหมามันก็ต้องกินเฮ้ยสิลูก
เพื่อน
เออมาว่าจะ
โอ้ยอย่าขึ้น
อ๋ออันนี้เบี้ยมันบ่เนี่ย
คือสโลนี่อย่าคือน้ำสโลนี่โอ้ยแสบเด้อหมอ เอาน้ำตาลใส่จังหน่อยเป็นแห้งผัก
มื้อน่ะเฮาก็ต้มอยู่ต้มสู่เด็กๆกินมันก็สมแท้ค่ะว่าเด็กๆว่า
เออ เออสมๆอันวันว่าอันนอกใส่น่ะ
แม่น
เมื่อเน็ตไว้น้ำหัวน่ะบักฮัม
บ่ยากกันโลกให้อีกพี่น้อง
นี่พ่นพ่นพ่นตกเนี่ยนี่ นี่ โอ้ยเบิ่งเอากองงามๆมาก่อนลูก มันเน็ตไว้มันตายก็มาเอาเฮ้ย
อืม
แท่นพักติ้วย่ำแรงใส่ต้มปูต้มปลาหมอนี่ เต็งเอาอันนี้แล้วเต็งบ่ได้ตายได้ของเต็งเองโหด <laughs> บุญแม่แม่เห็นหน่อย นี่ครับโบราผ้าแม่ละ
อืม
มันแดดแม่ก็อาบนะ
ผู้ทางนั้นเขาคือโลกกาแล้ว
เออนี่ได้ลูกหลานนี่
เออ
เอาน้ำมันเน็กบันพอใหญ่ซื้อเตี้ยวมันแต่หน้าบ่ เห็นบ่ยอดมันนี่
เออเป็นเบิดล่ะ
เออ
อืมดินอันนี้มันเป็นเนาะ
พอใหญ่ซื้อเตี้ยวมาอืม
ยากก็ยังใส่น้ำกอกอยู่พี่น้องโยกเบิ่งดูดาว
ใช่แล้วมันแห้งเด้อ
มันแห้งเด้อเหรอ
ทั้งนั้นได้มาใส่ไห้ทั้งนั้นน่ะนะ
อืม
เฮิงเฮิงจังสูบมันเถอะหนึ่งถูก
ปีหน้าอ้ายก็เข้าไฟ
เขาแล้วสิเขาแล้ว
อืม
บ่ได้พี่หนาได้เฮ้ยพังเบิ่ง
ทางเวิร์ก
โดยโดย
ได้ปะได้
ดำหน้าแล้วเจ็บทันใดซะก่อนนี่
บ่ไกลปานใดเด้อ
เนี่ยไปเราสิพา
เออเด้เห็นหลักไฟฟ้าเนาะ
ผ้านี่แหละ
สิพาตรงหน้ามาเลยเดี๋ยวนี้
สามหมื่นเขาอ่ะสามหมื่นกว่าหัวมัน
เอาหน่อยละสามหมื่นไป
อืม
เผื่อนั่นเผื่อนี่เขานี่นะมาลกอันนี้ว่านนี่นางตังนี่
อืม
ผักไข่ทอง
ผักขาวทอง
อืมนี่เขาใหญ่ไงเอามา
ผักอีเลิศก็ได้มีเนาะ
อีเลิศก็มี แต่กี้แหงหลายเฮ้ย
สวนกล้วยเพิ่น
งัวกินบักหลาย
อือโดย
ข้าวนั่นนี่มันก็กลางคืน บอนก็มีนี่ มีเบิดถูกรับโอ้ถูกบอกถูกไม่ เราขนาดนี้ก็ได้กินเรื่องบางคน
เบิ่งสิเอาดอกมันไปหว่านอยู่เถียงนา
เอาแล้ว
ดอกเถามันนี่นะ
ถ้าเอาเบี้ยมันกว่า
หือ นี่นะเอาไปหว่าน
เอาเขามันเป็นเลยนะนี่ได้เรือมันคูลงมาเลยได้นี่ลูกนี่
เบี้ยมันบ่นี่
อือนี่ได้มันหักอันมันใหญ่แล้วก็ลูกอือ
งามได้พี่น้องเอ้ยเป็นต้นดอกไม้
นี่ได้นี่มันหักกระเตะของลูกหลานนี่
บ่เอาไปหว่านเอาโลดเนาะ
หวานลูกแล้วแต่มาเอาลูกหลานมันเป็นเบี้ยบ่นะมาเอาไปปลูก
โดย
อันนี้พกกันได้หรือบอก
เพื่อนเพิ่นกำลังว่าใหญ่พี่น้องเพิ่นจังสิต่อข้างหน้าออกมาว้าได้ส่ำนี้ก็คักแล้ว
ว่าเราในคบกันนั่นแม่กล้าได้หรือบอกพี่มา
อิหยังอีกแล้วพี่น้อง <laughs>
เขาหางกับป้าปลูกนี่
กกยังสิเอาไปปลูกเหรอ
ถ้ามันมีกับมาโจมโจมเอาโลกใส่แบบนั้นพกบอกมา
มาโจมมาโลดว่าซั่นพี่น้อง
เด็กกินยาดีเสร็จแล้วเองอย่างหันเลยได้
ผู้มืดฝนมาอยู่
ไว้ซื้อมาให้ท้องคนนี้
ตกมาแห้งๆแท้แม่จากดำหน้าเด้เนาะป้าฝนชลทานก็ได้
เอากับไข่แน่เฮ้ยเอ็งเฮ้ยกินนี่นะ
ยังซื่นห้องมาเบิ่งยางพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกัน
แล้วจะแม่ดอกไม้เขาอ่ะ เออนี่
เอ
นี่นะบ่มีทางมาประดิษฐ์นี่นะมันออกนอนลูกหลานอีเมมานี่
อ อืมจักต้นนี้ยังดอกจักห้องต้นนี้ยังเห็นเขาปลูกหลายๆอยู่แถวในเมืองน่ะ
อีเมมาอีเมก็ตัดปูดอีเมอยากได้อีเมก็ตัดปูดออกเลยได้นี่อีน่ะเอ็งเอามาเอ็งมาตัดปูดปูดนั่น
อืมแต่ว่าบ่ฮู้ต้นอิหยังบ่พี่น้องไผฮู้แหน่คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ นี่มันออกสองหน่อนั่น
ผู้ใดที่มีความรู้เกี่ยวกับชื่อต้นอันนี้ต้นอิหยังเนาะพี่น้อง
ปลูกทั้งหมดตั้งแต่เป็นยังไง
อืม
ข้าอยากได้ต้นอันเทที่นั่นเต็งมามีกระโหลง
อืมเป็นใบแล้วนี่
สาวสาวติ๊กสิเอาให้เฮาอยู่สิกล้าให้เฮาอยู่มันมีกระโหลงใส่ พกใส่ถกใส่ตี
เฮาเฮาน่ะมีในกระถางนี่แต่ว่าเฮาน่ะบ่มีต้นนั่นดอกไม้เฮาซื้อมา สองสาม อันพุ่นแล้วดา
อันกกเศรษฐีแล้วว่าเจ้าอยากได้บ่
น้องก๊อตพี่น้อง
อืม
<laughs> พี่หนาสิมานี่เฮียนห้องมอใด
สบายดีไหมป่ะ สบายดีไหมลูกหล่ะอืม
มสาม
สบายดีลูกหล่ะ
ตาเด้ไอ้ตาเด้
ปหนึ่งว่าสิลูกหล่ะ
<laughs> ไอ้ตาปหนึ่งไอ้ไอ้ก๊อตมสามแล้วเออดีดนั่นน้องดีดนั่นมหนึ่งบัดนี้
อัน บ้านนี้ เอ็กซ์เอากระล่างไปเขาเขากาให้ เมียบอกบุญนะ
อืม
จะเอามาโลดกกเศรษฐีเฮาก็มีเด้อ
อืมอืม
ป้า
พอดีบ้านใหม่เนี่ยตอนแรกก็ตั้งอยู่ข้างๆมันงาม
แม่นแม่น
นะติ๊กสิหากระทั่งมันสิตัดอีสิตัดกะอีกมันตก
ต้นอิหยังอันนั้นน่ะก๊อตปุ๊ทั้งนั้น
สายหนึ่ง
อย่าคืออันต้นอิหยังในเห็นในน้ำนะ
แนะนำต้นนั้นนะ
เออ
ว้ายพักอันนั้น
ผักตบ
พักอีโต๊ะอีหินฮะไปแล้วทีหนึ่งก็ฮะสิจัก
อืม
กินกับแกงหน่อไม้
ก้าน้อยเขาเจ้าตายวันนั้นน่ะ
ไม่ตาย
โอ้ยจน
ตายแล้วอย่างมันก็ลูกหลาน
<laughs>
ตายก่อนเหรอกะหน่อยนะ มันเลยจะไปโจมเอานะ
แม่น ไอ้ก๊อตก็เฮ็ดหน้ากับพ่อใหญ่แหล้วพี่นี่ดำหน้าได้เลยเออลีดยังดำหน้าน้องลีดยังดำหน้าได้เลย
จะตั้งไว้ เอกสิตัด
<laughs>
ไทมีแต่ไถนาบ่เป็น
กระทัง ใส่อีก
ไถนายังบ่เป็นบ่
ตั้งอีก
มันหนัก
อืมมันยังหนักอยู่พี่นาพี่นาจังเฮียนเอา
นี่ตาหัวนะเฮ้ย ว่าแล้วลูกเอ้ยแม่
มีมีพายุอยู่บ่อยู่นี่นะ
เฮ้อ
จะนอนในเบิดบ่
โอ้ยเบิ่งห้ามกระตุกติดได้อยู่นะ ตุ๊กแก่มาแต่เฮือนเอาเมื่อใส่หน้าเนี่ยก็ลูกหล่ะ
เออ
บีได้ได้นี่
มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแหละขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง
หาบีก่อน
สบายดี
ได้ได้นี่ลูกหล่ะนี่
โดย
เออ